สวัสดีค่ะ สมาชิกเพจนครหลวง สิบสี่ ทุกท่านนะคะ ก็นำบุญใสๆนะคะ จากการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ สองสัปดาห์มาฝากทุกท่านค่ะ ทุกท่านคะ ตลอดทั้งวันนะคะ อยากให้ทุกท่านค่ะ ทำใจให้ใส สะอาดนะคะ แล้วก็ทำกายนะคะ ให้สบายๆนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะ ที่เราดำเนินธุรกิจหน้าที่การงานไปอ่ะ เราจะต้องมีเรื่องราวต่างๆอะค่ะ เข้ามากระทบกระเทือนในจิตใจแน่นอนนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยทุกท่านได้นะคะ ก็คือการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนานะคะ ในวันนี้ค่ะ ดิฉันสุกัญญาปานพลอยนะคะ หัวหน้ากองนครหลวง สิบสี่ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มานั่งสมาธินะคะ ปฏิบัติธรรมตามเสียงของท่านมหาปูชนียาจารย์ อันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพวกเราทุกท่านค่ะ เรียนเชิญนะคะ นั่งหลับตาแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามเสียงของท่านกันเลยค่ะ
เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรา ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับ ม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใส ใส เป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส คราวนี้ เราก็ มาทบทวนถึงคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านสรุป คำสอนธรรมะปฏิบัติว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุด เป็นตัวสำเร็จ หมายถึงว่า เอาใจที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับ มาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ ท่านให้ กำหนดบริกรรมนิมิต เป็นเพชรเม็ดหนึ่ง ที่ใสๆไม่มีตำหนิเลย แต่ว่าเพชรนั้นกลมรอบตัว ไม่ได้มีเหลี่ยมอะไร ไม่มีเหลี่ยมเจรไน แต่มีประกายเหมือนเพชรที่ต้องแสง เจิดจ้า ให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วท่านให้เอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใส ตรึกนึกถึงดวงใส พร้อมกับประกอบบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหังจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น ขั้นตอน ของการหยุดนิ่งแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูตรงนี้เนี่ยไอ้ที่มันยาก ว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ย มาหยุดอยู่ ที่ฐานที่เจ็ด เพราะเราไม่คุ้นเคยเลย ที่จะเอาใจมาอยู่ตรงนี้นะ มันมีแต่ออกไปทางลูกในตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วคิดเรื่อยเปื่อยไป แต่พอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ฐานที่เจ็ดเนี่ย มันยาก ยากนะจ๊ะตอนแรกๆเนี่ย ยากสำหรับผู้ใหญ่ ง่ายสำหรับเด็ก เพราะว่า เด็กนั้นน่ะ ระบบประสาทของเขามัน ทั้งกายวาจาใจเนี่ยมันยังบริสุทธิ์อยู่ ยังไม่ได้รับการหล่อหลอมด้วย ระบบของความคิด คิดว่าจะเอาอย่างไรจะทำอย่างไรเอาที่ไหนเอากับใคร อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ไอ้คิดว่าจะเอายังไงเอาที่ไหนเอากับใครเนี่ย มันเลยทำให้ ใจเนี่ยมันฟุ้ง พอยิ่งอายุผ่านกาลเวลามามากเข้าก็คุ้นเคยจนชิน เพราะฉะนั้นระบบประสาท จิตใจ จึงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ มักจะหมอง คือถ้าคิดออกก็แล้วไป ว่าจะเอาที่ไหนเอากับใครเอาอย่างไร มันก็ไม่มีปัญหาไม่มีแรงกดดัน แต่ถ้าคิดไม่ออกเลยว่าจะไปเอาที่ไหนเอาอย่างไรเอากับใครเนี่ย มันมีแรงกดดันอีตรงนี้แหละมันเป็นความเครียด ที่ทำให้ใจหมอง ไม่บริสุทธิ์ เราถูกโลกหล่อหลอมอย่างนี้เนี่ย ยิ่งโตนานวันเข้า ก็ยิ่ง หมองหนักเข้ายิ่งเครียดหนักเข้า การจะนึก ไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ย ยาก แต่เด็กง่าย เด็กเนี่ยอย่าง ลูกเณรอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆ อ่าขวบหกขวบอะไรต่างๆถึงสิบขวบ พอบอกหลับตาเขาก็หลับตา พอบอกว่า ให้มองไปกลางท้องเขาก็มองนะ แต่เขามองเบาๆ เขามองแล้วก็ไม่ได้คิด คือให้มองเขาก็มอง แต่ไม่ได้คิด เพราะนั้นจิตมันก็หยุดนิ่ง กอบกับ บริสุทธิ์อยู่แล้ว บริสุทธิ์ในที่นี้คือ ระดับความ innocent เนี่ย ไม่ใช่บริสุทธิ์ ขนาดหมดกิเลสนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าถึงได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้ อย่าเพิ่งไปท้อกันซะก่อน ทีนี้มันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้นะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปรับลูกในตา ต้องอยู่ในองศาเดิม อย่ากดลงไปโฟกัสไปที่ ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูก คือพยายามที่จะโฟกัสยิ่ง ยิ่งกดลูกในตายิ่งเครียด ยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าหากันเลยล่ะ แล้วมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันหยาบ ความจริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไร เหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้า แต่ เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยที่ทั้งๆที่เรามองเหมือนไม่ได้มอง คือเรายังมองอยู่ แต่มองด้วยจิตสำนึกในสำนึกลึกๆมองผ่านอย่างนั้นน่ะ ทั้งๆลูกตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหน้า ดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลา แต่เรารู้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชาย เด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่า ถ้ามองอย่างนั้นมองผ่านๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราหลับตา อย่ากดลูกในตา นี่ถ้าเราไม่ฟังผ่าน หรือฟุ้งจนลืมฟัง คำคำนี้จะมีความหมายมากทีเดียว คือลูกตาจะอยู่ที่เดิม อยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่เราปิด แล้วก็ทำความรู้สึกของใจ ด้วยสำนึกที่ละเอียดอ่อน มองเหมือนไม่ได้มอง แต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมอง คล้ายๆมี มีละอองดาวเล็กๆหรือเพชร ใสๆที่มีคุณค่าอย่างมหาศาล มากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้อง ไปสัมผัส มันมีคุณค่ามากเหลือเกิน คือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึง จึงได้แต่มองผ่านๆมองผ่านๆให้เราทำความสำนึก อย่างละเอียดลึกๆสำนึกอย่างละเอียดลึกๆที่แผ่วเบา ที่แผ่วเบาเบา ถึงเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่ใสๆมีมูลค่ามหาศาล มองผ่านๆโดยลูกในตาอยู่ที่เดิม แล้วทำความรู้สึกเป็นสำนึกอย่างละเอียด ที่แผ่วเบา วางไว้ตรงกลาง เพชรที่ใสๆนั่นแหละคือการนึกในใจ อย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้ แต่แค่แตะแผ่วๆมองผ่านๆแตะแผ่วๆมองผ่านๆด้วยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆสบายๆคล้ายดวงดาวในอากาศ ที่เป็นธุลีประดุจละอองของดาว พวยพุ่งมาที่ศูนย์กลางกาย เป็นประกายระยิบระยับ นั่นแหละเรามองอย่างนี้ แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลัง ถ้าใช้กำลังเขาเรียกว่าท่อง ภาวนามันต้อง เป็นเสียงสัมมาอรหังที่ละเอียดอ่อน คล้ายเสียงเพลง ที่เราชอบ หรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจ อย่างบทสวดสรรเสริญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจ มันดังก้องกันมาในใจ โดยไม่ได้ใช้กำลัง ในการท่อง สัมมาอรหังถ้าเราจะใช้ ต้องใช้แบบนี้ ใช้ให้เป็น อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชา นี่สำหรับผู้ที่ วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่เป็นเนี่ย ต้องหมั่นฝึกฝน สมมุติว่าวันนี้เราทำไม่ได้เพราะแรงไป อดที่จะไปโฟกัสไม่ได้ กดลูกในตามองไปไม่ได้ ก็ช่างมัน พรุ่งนี้ฝึกใหม่ วางแผ่วๆ แต่ถ้าแผ่วเกินไปเอ้า มันเผลอหลับหรือฟุ้ง เราก็ฝึกใหม่ นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก ทำภารกิจอะไรแล้วก็ฝึก ฝึกไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่มีทางลัด อื่นใด ที่จะให้เขาถึง จุดที่หยุดนิ่งได้ นอกจากความพยายาม แล้วก็หมั่นสังเกต ปรับปรุงปรับใจเรา ทุกรอบ ทุกครั้ง ทุกวัน ถ้าเรามีฉันทะขนาดหลงไหล ไม่ได้ตายเถอะ ต้องเอาให้ได้ อย่างนี้เนี่ย เราจะสมหวัง สักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ ทำได้ เราจะรู้จักคำว่าพอดี เมื่อเราพอใจ มันจะสบายสบาย ชาวต่างประเทศนี่ง่าย เพราะเขาไม่รู้อะไรมาเลย เหมือนซื้อตั๋วไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน เขาฟังแล้วก็เขาทำตามอย่างง่ายๆแค่ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบ เดี๋ยวเขาก็จะพบแสงสว่าง พบดวงธรรมอย่างง่ายๆ หลวงพ่อเชื่อว่า ลูกหลวงพ่อทุกคน นักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาทุกท่าน ทั่วโลกทำได้ ถ้าได้ทำ อย่างสม่ำเสมอ และทำตามที่ได้แนะนำอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะสมหวัง ทีนี้ถ้าหากว่า เรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้ เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่ เรามีความรู้สึกพึงพอใจ ชอบ สบายใจ จะนึกว่าตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้ว เต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้ แล้วพอใจเรานิ่งสบายสบาย มันจะมีแสงผ่านมาแวบไปแวบมาเป็นดวงก็มี ข้างๆข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวา ล่างบนก็มี ก็ให้เฉยไว้ เล่นตัวไว้เรื่อยๆ อย่าไปสนใจ ทั้งๆที่อยากมองใจจะขาด ถ้าเราจ้อง ก็จะหาย เผลอหายอีก เพราะฉะนั้นนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ณจุดที่เราพึงพอใจเอง แล้วพอใจนุ่มนวลควรกับการงานแล้วก็น้อมเข้ามา ที่ฐานที่เจ็ด หรือบางทีมันลงมาเองเลยเนี่ยอยู่ตรงกลาง ใส บริสุทธิ์ นี่นะจ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าเรานึกดวงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้ เราก็นึกถึงหลวงปู่บ้าง คุณยายบ้าง หรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้ เริ่มจากตรงนั้นไปก่อน จะเป็นเพชรนิลจินดาผลหมากรากไม้อะไรได้ทั้งนั้น แต่ต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้ว สบายใจ ใจสูงส่ง บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะ เดี๋ยวมันก็มาเอง จากฟุ้งมากจะมาฟุ้งน้อย จากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุ้ง จากมืดก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมัน ใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ ก็ช่างมันนะลูกนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ เราเป็นมนุษย์ธรรมดา เมื่อชีวิตประจำวันมันต้องคิด ความคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามาก มันก็ฟุ้งมาก ถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อย ถ้าเราหัด ตัดใจ ไม่อะไรอาวรณ์ หรือหัดหักใจให้ได้ มันก็ฟุ้งน้อย ถ้าตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมาก เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา จะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียง หรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมัน ช่างมันสองคำนี้แหละ แล้วก็นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆ เมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า มันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่ เราไม่รำคาญ ทั้งๆที่ฟุ้งเท่าเดิม แต่เราไม่รำคาญ นั่นเราเป็นต่อแล้ว แล้วพอเรานั่งในครั้งถัดๆมาเนี่ย รู้สึกว่า เออมันเริ่มโล่ง เริ่มโปร่งเริ่มเบาเริ่มสบาย เริ่ม ตัวขยาย เริ่มรู้สึกตัวหายหรือเวลามันหมดเร็วเหลือเกิน นั่นก็เป็นมิเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่า ใจเราเริ่ม รวมเป็นสมาธิแล้ว แต่เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ ยังเป็นสมาธิอ่อนๆอยู่ นี่เราก็ฝึกไปเรื่อยๆถ้าเรารักที่จะเข้าถึงพระธรรมกาย อยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิต อยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ระลึก เราก็จะขยันฝึก ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราก็จะสมหวัง แต่อย่าคิดเลยเถิดวิตกกังวลว่า โอ้กว่าจะเห็นคงตายมั้งก่อนตายมั้ง หรือชาติหน้ามั้ง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลูกนะ มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันจะเร็วๆนี้แหละ จุดที่จะถึงนะมันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้น ถ้าเวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้ ถ้าเราตั้งใจ ทำความเพียรกันอย่างจริงจัง และมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชร วินาทีพลอยนั่นนะ จะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอน อาจจะคืนนี้ก็ได้ อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้นั่งไอ้สบายใจไอ้เบิกบานให้แช่มชื่น ต้องนั่งอย่างนี้นะลูกนะ มันทบทวนเอา ที่แนะนำไปนะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครเพลีย ใครง่วง ใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับ ที่กลางกาย กลางอู่แห่งทะเลบุญ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ ทำอย่างนี้นะลูกนะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ้ะ